มาสวนแต่เช้าอีกแล้วนะครับ มาแต่ตีสี่ แวะคอมพานีซื้อกาแฟซื้อขนมปัง ตีห้านิดๆ ตอนนี้อยู่สวนแล้วนะครับ ถึงสวนแล้ว ว่าจะเก็บมาเก็บมะเขือ ลูกค้าสั่งมะเขือ มะเขือนี่ปลูกหลายต้นนะครับ ปีนี้ ปีนี้ปลูกเยอะ มะเขือเปราะเจ้าพระยาก็เป็นผิวบ่งามเนาะ ปีนี้เป็นหยังคือเป็นผิวบ่งาม โอ้ย ต้นพริกค่อยเป็นอะไรเนี่ย หนักลูกบ่ฮะ หนักลูกจนว่าล้มบ่ หรือจั่งใด หรืออะไรกินรากมันหรือเปล่าวะ ต้องเอาเชือกมามัดใหม่แล้ว ออนซอนแต่มะเขือยาวนะครับพี่น้อง มะเขือยาว โลละสี่แหกว่าซั่น โอ้ย พริกก็เริ่มแดงแล้วนะครับ พริกเริ่มแดงแล้ว แม่นมันแดงสุกหรือแดงแมงเจาะหรือจั่งใด พริกเริ่มแดงแล้วนะครับ แมงลักตัดทิ้งแล้วนะครับ มันออกดอก ตัดทิ้งหมดแล้ว และบางจุดก็ถอนทิ้งเลยนะครับ บ่ได้ตัด มะเขือเปราะเจ้าพระยา มะเขือยาว มะเขือยาวก็หลายต้นเกิน จะได้ตัดทิ้งเดี๋ยวมันขายไม่ มันขายไม่ได้นะครับ เอาไว้กินสักต้นสองต้นก็พอ อันนี้มะระจีนมันกลายพันธุ์แน่เนี่ย มันปลูกใส่กันหลายกษัตริย์หลายพันธุ์ มันกลายพันธุ์นะครับ โอ้ย นี่สุกแล้วเนี่ย เอาไว้ทำพันธุ์ เหลืองมะระหยกขาวนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์สองลูก สุกแล้ว มะเขือยาว นึกว่ามีแค่สองต้นที่ไหนได้มีสี่มีห้าต้นนะครับ หนึ่งต้น สองต้น ข้างในอีกสองที่ไปถ่ายมาเมื่อกี้ แล้วก็อยู่นั่นอีก มะเขือยาวมีห้าต้น มีหลายขายบ่ออก ตัดทิ้งดีบ่เหรอ ตัดทิ้งดีไหมครับ เอาไว้แค่สองต้นพอ เอาไว้กินเองนี่นะ ตอนเพาะตอนเอามาปลูกมันปนกันนะครับ ดูไม่ออกว่าเป็นมะเขืออะไร ก็เลยปลูกใส่กันไปเลย พอมันติดลูกก็จังหู ตะไคร้ก็กำลังงามนะครับ ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวาน แต่ว่าบ่ได้มารดน้ำ ว่าฝนตกว่าซั่นก็ตกพอกระเทิน ปลูกผสมผสานไปเลยนะครับ แมงลัก ตะไคร้ ปลูกใหม่นี่ เป็นแต่ฟื้นบ่ นึกว่าฝนตกฝนตก มาปลูกใส่นี่ ตะไคร้ใส่ ปลูกใหม่ สี่กอ สี่หลุม เป็นตะฟื้นหรือเปล่า นี่อีกหลุมหนึ่งที่ปลูกใหม่ โอเคครับ ถ่ายคร่าวๆ อันนี้แปลงติดถนนนะครับ แปลงข้างในบ่ได้ถ่าย มีแปลงข้างในอีก เดี๋ยวจะเริ่มเก็บละ เดี๋ยวมันจะสาย เดี๋ยวแดดจะร้อน คลิปนี้ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ เก็บมาเมื่อเช้านี้นะครับ ผลผลิตจากสวนเก็บมาเมื่อเช้านี้ มีหลายอย่างครับ กะเพราโหระพาแมงลัก มีพริกหยวกนะครับ มะเขือม่วง มะเขือเปราะ มะเขือไข่เต่า มะเขือลักบี้ มะระ แตงกวา ก็ยังออกพอได้กินอยู่นะครับ แล้วก็มะระขี้นก ถั่วฝักยาว อันนี้ชั่งแล้ว หนึ่งกิโล อันนี้สี่ สี่ขีด แล้วก็พริกหนุ่มเขียวนะครับ ลูกสวยๆ พริกหนุ่มเขียว มะระ ถั่วฝักยาว อันนี้ยอดมะระนะครับ ชั่งแล้วยอดมะระ ยอดฟักทอง ประมาณนี้นะครับ ไปตั้งแต่ตีสี่กว่า ตีสี่ตีห้า กลับมาเก้าโมงสิบโมง มานั่งกินข้าวอาบน้ำ แล้วก็มาชั่งนะครับ มาชั่งกิโล เบิ่งซีรีส์ไปนำ ชั่งผักไปนำนะครับ ชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มะเขือรวม มะเขือไข่เต่ากับมะเขือลักบี้ สองกิโลนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้สองกิโล อันนี้มะเขือยาวไทยนะครับ งามแห้งพี่น้อง มะเขือยาวไทย อันนี้มะเขือเปราะเจ้าพระยานะครับ สองกิโล อันนี้แถมให้เพิ่นไปซิมนี่แน่นอนนี่ ลักบี้ อันนี้ถุงหนึ่งกิโล มะระขี้นกกันหนึ่งกิโล แต่ว่าลูกใหญ่นี่แถมนะครับ ที่จริงมันได้กิโลนึงเลย แต่ว่าเก็บลูกใหญ่มานำก็เลยแถมให้เพิ่นไปนำ ประมาณโลสามสี่ขีดนี่แหละค่าสั่ง แต่ว่าแถมนะครับ พริกหยวกหนึ่งกิโล พริกนมเขียวนะครับ อันนี้สองกิโลกว่า อันนี้มะระขี้นกสองกิโล ถั่วฝักยาวหนึ่งกิโล ถั่วฝักยาวนี่ปลอดสารนะครับ สังเกตจากหัว ปลอดสารของแท้ อันนี้มะระเก็บมานะครับ เก็บยอดมันมากก็เลยเก็บลูกมันมานำ บ่เก็บกะสิสุกคาต้น อันนี้เป็นยอดมะระ ยอดตำลึง มะเขือเทศนะครับ อันนี้ที่เหลือ พริกหยวกที่เหลือ อันนี้ก็ที่เหลือนะครับ ชั่งแล้วน่าจะได้ประมาณกิโลหนึ่ง ผลงานผลผลิตเช้านี้ก็สิประมาณนี้นะครับ ทักทายกันตอนสายๆนะครับ เมื่อเช้าไปเก็บผักมานะครับ ลูกค้าสั่งผัก กำลังจะไปส่งลูกค้า นี่ยอดฟักทองนะครับ ยอดฟักทองงามๆ มีลูกน้อยพร้อมนะครับ ตัดติดลูกน้อยพร้อม ยอดฟักทอง โหระพา ถั่ว มะเขือ อันนี้ยอดมะระนะครับ ยอดมะระตำลึง แต่ว่าแถมแมงลักให้เพิ่นพร้อม อันนี้แถมโหระพา เขาเจ้าสั่งหลายนะครับ พริกหยวก มะเขือ มะ มะเขือลักบี้ มะเขือไข่เต่า มะเขือรวมนะครับ พริกหยวก ไปครับ อยู่ตึกใกล้ๆกันนี่นะครับ สองฝั่งเนี่ย เดี๋ยวเดินไป ปั่นจักรยานไปส่งผัก ยางลมอ่อนนะครับ ต้องมาสูบ สูบลม มาสูบลมยาง เสร็จแล้ว ไปครับ ไปส่งลูกค้ามาถึงหน้าตึกแล้ว หิ้วพะรุงพะรัง เป็นพวง เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดู นี่เจ้าเดียวนะครับเนี่ย ถังเยอะมาก อยู่ชั้นสาม ไปส่งผักส่งผัก ชั้นสาม กำลังเดิน แดดก็ฮ้อน ถึงแล้วนะครับ ลืมถั่วฝักยาวลูกค้านะครับ ต้องปั่นจักรยาน ต้องปั่นจักรยานกลับไปเอามาอีกรอบหนึ่ง ผักเต็มตะกร้าพอดีก็เลยลืม ลูกค้าโทรตาม <laughs> ลืมถั่ว ฮ้อนแฮงพี่น้อง แค่ปั่นจักรยานไปส่งผักอยู่ตึกข้างๆกันเนี่ย เหงื่อออกเต็มเลยนะครับ เปียกหมดแล้วเนี่ย เปียกทั้งตัวเลยเนี่ย อุตส่าห์อาบน้ำเลย ปั่นจักรยานไปส่งผักฮ้อนแดด แดดฮ้อนแฮง เปียกหมดเลย เสื้อกล้ามเปียกหมดเลย